โอเค ลูกน้องมันน่าจะตายหมดแล้วแหละ เฮ้ย เสียงที่ว่านี่คือ อันนี้งั้นเหรือ Bro skibidi dop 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 yes yes skibidi down do deep deep เฮ้ยนี่มันปืน laser beam นี่หว่า skibidi skibidi อ้าฉันตัวไหม้แน่ๆ เฮ้ยทำไมฉันยังไม่ตายอ่ะวายกาก Skibidi dop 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 yes yes skibidi down do deep deep อย่างนี้ก็ยิงฉันไม่ตายหรอก ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ตายสักทีวายกาก Skibidi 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 dop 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 yes อ่า อย่าดึงโถส้วมเย้ Skibidi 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 ตู อ่า Skibidi skibidi skibidi
พ่อนะบ่เฮ็ดบ่ใส่ถุงไว้บ่หันยาย
ผมขอโทษนะครับที่ผมลืมกดอีกแล้ว โอ้ ไม่ได้ถ่ายคลิปมานาน ฉันเองที่จะเป็นคนไปฆ่ามัน เฮ้ยทำไมไม่ถึงอ่ะอ้ายหวายกาก ใครๆก็ว่าฉันกาก เดี๋ยว Skibidi พูดได้ อะไรวะเนี่ย ปัญญาอ่อนไปแล้ว ฮ่าฮ่า bye bye ไอ้กาก Skibidi skibidi เอ้ยเฮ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 ้ยจี้อะไรเราเนี่ย เฮ้ยไม่โดน ยาดเออเออเลยเฮ้ย เดี๋ยวมันไปเปลี่ยนปืนมาจากไหนนะ Skibidi skibidi ตู Skibidi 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 ปิ้ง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 เฮ้ย ไม่นะ Skibidi dop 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 yes yes ตูมไม่ มันยิงมาใส่ฉันแล้วอ่ะติด เฮ้ยนี่นายมาช่วยเราเหรอ เฮ้ยนี่มัน Skibidi Toilet ของเรานี่หว่า ใช่เราเอง Skibidi Toilet ไฟดี Skibidi dop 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 yes yes ไม่ cameraman โอ้ย เอ้ยดีนะนายยังไม่ตายเย้ ยก G-Man เลย Skibidi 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 dop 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 yes yes ตู ฉันไม่ยอมแพ้เว้ย เอ้ยยา ไม่นะ cameraman อ้า เออ โอ้ย แกนะแกไอ้ G-Man Skibidi Skibidi ยี่ตูมใครตัวดำก่อนแพ้ ไร ตูม อย่า Skibidi Skibidi ไอ้ตูมเอ้ยผลักมัน ย่า หนีแล้วพวกเราพูม หนีหนีว่าอ้า เออ โว้ย พวกเราตายกันหมดเป็นกองเลย อ้า เออ เออย่าจึง ก็มาดิฟ้าไม่กลัวหรอก Skibidi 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 dop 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 yes yes เฮ้ย เฮ้ยนี่มันระเบิดนิวเคลียร์นี่หว่าอ้าว my god ว้าว Skibidi Skibidi ไอ้ G-Man มันลงไปแล้ว Skibidi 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 เฮ้ยลงไปตามเลย ยายตูม เอ้ย มาสู้กันให้ดีๆสิฟ้า Skibidi Skibidi นี่มันแปลว่าตกลงหรืออะไรเนี่ย Skibidi Skibidi อยู่นั่น ย่าปู เฮ้ยเดี๋ยวมันเปิดโอ้ทุกคน ผมทำ Skibidi Toilet ภาคนี้ก็คือเจอ Skibidi อีกแล้ว โอ้ ผมว่าโหลดมาเล่นดีกว่าไหม เอออยากลอง อะไรวะเนี่ย เข้าเกมใหม่เลยทำคลิปต่อ กีวี ยา นี่ กีบีดี อะไรเขาเนี่ย อ้าว yes โอ้โห เลือดมันใกล้แตกแล้ว ดึงโถส้วมเลย โอเคได้เย้ Skibidi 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 ฆ่ามันเอ้ย เอ้ย Skibidi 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 ตู Cameraman เยี่ยมเลย เยี่ยม เลย นาย บอสตายแล้วเออ